เวลาเราจะใช้ระเบิดเนี่ยมันก็จะมีรัศมีนะคะในการเขวี้ยงว่าลูกระเบิดจะไปตกตรงไหนนะแล้วระเบิดก็จะทำงานภายในสี่วินาทีค่ะ คนนี้คือผู้โชคดีแฟนพันธุ์แท้จริงๆใช่ค่ะอย่าเพิ่งออกกลุ่มนะอย่าเพิ่งออกกลุ่มนะ น้องมาคนแรกแล้วน้องตอบถูกเลยอ่ะ
พี่แอดมินครับผมดูช่องพี่ตลอดเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่มิน
พี่แอดมินครับผมเป็นแฟนคลับพี่นะครับ
ผมแฟนคลับพี่ครับ อย่าลืมมาเล่น Free Fire กับผมหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมอยากเล่นมาก
เอิ่ม พี่มินเล่นฟรีฟายใน ไอแพดงั้นเหรอ ผมดูคลิปพี่ทุกวันทุกวัน
ครับเล่นเกม Free Fire กับผมหน่อยครับ
พี่ Mouth Min ผมอยากเล่นด้วยอ่ะ
ให้ผมเห็นหน้าพี่มินได้ไหมครับ ผมจะไม่บอกใครเลยครับ
และแล้วก็มาถึงกิจกรรมค้นหาแฟนพันธุ์แท้ช่อง Mouth Min แจกเพชรฉลองสองแสนซับ คนไหนรู้ตัวว่าดูมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ให้มากดเลยนะนี่เป็นโอกาสเดียวแล้วเด้อ คือขอบคุณที่ได้โล่อันนี้มา ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณตัวเองในตอนนั้น ที่ยอมเลือกที่จะทำได้ทำในสิ่งที่อยากทำมาตั้งนานในที่สุดช่องที่เคยเปิดกว่าสองปีอะพอได้กลับไปทำแล้วมันได้ผลตอบรับที่ มันดีดีเกินคาดขอบคุณ ครอบครัว ที่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้ตลอดไม่ว่ามินจะทำอะไร ถ้าไม่มีครอบครัวไม่มีป๊าม้าเจ๊ ในตอนนั้นก็คงไม่มีมินในวันนี้แล้วล่ะ ขอบคุณฟิลอะ อยู่กับเราอะ อยู่กับเรา แล้วให้กำลังใจเราตลอด เป็นคนที่รู้ปัญหา เราฟังปัญหาเราทุกเรื่อง ไม่พูดไม่ได้ก็คือคนดู ขอบคุณทุกคนที่ทำให้พี่มินมีวันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ทุกยอดวิวที่เข้ามา ยอดติดตาม ยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ที่น้องๆมาคอมเมนต์พูดคุยกัน หรือแม้กระทั่งแบบแย่งกันมาให้เป็นเมนต์แรกของคลิปพี่ให้ได้เนี่ย ต้องขอบคุณมากๆ หลายๆเดือนที่ผ่านมานี่ตอบไปหลายหมื่นคอมเมนต์มากๆ เราใส่ใจคนดูมากๆ แคร์คนดูสุดๆ ทำตามคำเรียกร้อง พี่มินสัญญาว่าพี่มินจะทำคลิปให้ออกมาดียิ่งกว่าเดิม อย่าลืมนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็มาดูช่องเมาส์มินนะ สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามช่อง Mouth Min ทุกคนด้วยนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยเนี่ยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ ครั้งนี้พี่มินได้เปิดหน้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ที่ต้องใส่แมสเนาะ เป็นเพราะว่าพี่มินนะคะ น้ำหนักขึ้นกระทันหันนั่นเองค่ะ พี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไว้รอโอกาสนะคะ เราไปเปิดในครั้งหน้าจะดีกว่าเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ พี่เปิดแน่นอนแล้วก็ไม่กักด้วยค่ะ เป็นเพราะว่าพี่ไม่มีอะไรจะเสียเลย คลิปนี้นะคะสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการฉลองแล้วก็เป็นการขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้การสนับสนุนกับช่อง Mouth Min มาโดยตลอด ซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของช่อง Mouth Min สองแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วนะคะ โอ้โหปรบมือสิรออะไร ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับพี่มินยังไงก็แล้วแต่ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ และการเปิดหน้าในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปิดหน้าครั้งที่สองแล้วเนาะ ซึ่งการเปิดหน้าในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการทำตามคำเรียกร้องของผู้ชมที่ขอกันมาอย่างยาวนานนะคะว่าอยากเห็นหน้าพี่มินจังเลย ซึ่งพี่ก็จะคอยบอกตลอดว่าพี่อ่ะเคยเปิดไปแล้ว ก็อยากให้น้องๆเนี่ยไปหากันเอาเอง และน้องๆก็คงจะงงว่าทำไมพี่มินไม่บอกชื่อคลิปไปเลยล่ะ ผู้ติดตามเขาจะได้ไปหากันง่ายๆเนาะเป็นเพราะว่าพี่อ่ะอยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามพี่มินจากที่ผลงานของพี่มินมากกว่านั่นเองค่ะ อยากให้มองว่าคลิปของพี่เนี่ยสนุกมีความสร้างสรรค์ สร้างความบันเทิง มอบสาระแล้วก็เก็บความรู้ดีๆให้กับผู้ชมได้บ้างนะคะ นี่ก็คือความตั้งใจหลัก แล้วถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่น้องเนี่ยไปเห็นคลิปที่พี่เปิดหน้าจริงๆเนี่ยน้องจะได้ตัดเรื่องรูปร่างหรือหน้าตาของพี่ผิวดำไหมหรือแม้กระทั่งเพศพี่มินเป็นเพศอะไรนะคะ ตอนนี้ก็เชื่อว่ามันคงเป็นการตอบคำถามได้ดีที่สุดก็คือให้น้องเห็นนั่นเองค่ะ <laughs> ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่อยากจะเปิดหน้าเพราะคิดว่ามันอาจจะมีคนที่เขายังเหยียดเรื่องเพศอยู่อย่างนี้เนาะแต่พี่ก็มองว่านี่มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะก็คงจะไม่มีการคอมเมนต์เรื่องเพศกันเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่หวังว่าน้องๆหลายๆคนก็จะไม่ช็อกกันนะเพราะพี่อ่ะเคยบอกไปแล้วนะคะในคลิป คิว แอนด์ เอ โดยเฉพาะภาคสองน้องไปดูตอนท้ายๆเลยพี่บอกไว้หมดเปลือกแล้วจริงๆค่ะซึ่งพี่มินคนนี้แหละค่ะเป็นคนทำคลิปมาโดยตลอดแล้วก็เป็นคนตอบคอมเมนต์กว่า สามหมื่น คอมเมนต์ให้กับน้องๆทุกคน ซึ่งพี่อยากจะบอกว่าพี่ตอบด้วยตัวคนเดียวนะคะตอบทีเนี่ยต้องใช้สองเครื่องนะตอบที สามถึงสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็อยากจะให้น้องๆเข้าใจในส่วนของพี่หน่อยนะคะพี่อ่ะดีใจที่มีคนมาคอมเมนต์เยอะๆพี่ชอบในการที่ทุกคนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะแล้วก็อยากให้เป็นแบบนั้นต่อไปเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่คอมเมนต์มันเยอะมากๆแล้วบางทีพี่ก็จะได้แค่กดหัวใจนะคะแต่น้องๆไม่ต้องห่วงนะคอมเมนต์ที่พี่กดหัวใจอ่ะหมายความว่าพี่อ่านแล้วจริงๆนะพี่ถึงกดอ่าแล้วก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
Okay.
ซึ่งตั้งแต่เปิดคลิปมาเนี่ยพี่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนแหละคงเห็นแหละเห็นแหละอยู่ข้างหน้าขนาดนี้แล้วก็ตามเสื้อที่พี่ใส่มาในวันนี้เลยสามตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นรางวัลใหญ่ที่มาแจกให้ผู้โชคดีทั้งสามคนที่ติดตามให้กับช่อง Mouth Min ค่ะซึ่งทั้งสามตัวนี้เนี่ยมาจากเรื่อง My Hero Academia นะคะ ตอนแรกเนี่ยพี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะหรือน้องๆเนี่ยจะชอบเรื่องดาบพิฆาตอสูรมากกว่ากันสองเรื่องนี้เนี่ยมันมาในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะพี่ก็เลยทำการเปิดโพลสำรวจนะคะให้น้องๆทุกคนเนี่ยไปโหวตและแสดงความคิดเห็นกันได้ผลคะแนนโหวตเนี่ยก็เป็นที่น่าตกใจมากๆเรื่อง My Hero เนี่ยแซงดาบพิฆาตอสูรซะงั้นค่ะคือตอนแรกพี่คิดว่า My Hero เนี่ยจะมีคะแนนที่น้อยกว่านะเพราะว่าช่วงเนี้ยกระแสดาบพิฆาตอสูรสูงปรี๊ดอะไรอย่างนี้เลยเนาะหลายๆคนก็บอกเหมือนกันแหละค่ะว่าชอบดูทั้งสองเรื่องนั่นแหละแต่ว่าถ้าให้เลือกเขาก็จะเลือก My Hero นะคะแต่หลังจากที่พี่ปิดโหวตไปแล้วนะน้องๆก็มาช่วยกันโหวตอีกเหมือนแข่งกันอะคะแนนเนี่ยมันไปสิ้นสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนะคะแต่ว่าเรื่อง My Hero ก็ยังมากกว่าอีกอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามตัวนี้มันจึงมีที่มาตามนั้นนะคะแต่น้องๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะคนไหนที่ไม่เคยดูเรื่อง My Hero มาก่อนเลยหรือชอบเรื่องดาบพิฆาตอสูรมากกว่าเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะคะพี่มินก็มีรางวัลแจกเพชรอีกเหมือนกันถึงสามรางวัลด้วยกันนะรางวัลละห้าร้อยเพชรเช่นกันค่ะ เดกุหรือมิโดริยะของเรากับบาคุโกเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดใหม่ขนาดไหนรู้ป่ะโทโดโรกิยังไม่เข้าไทยอ่ะคิด <laughs> ซึ่งโทโดโรกิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะซึ่งพี่ก็ชอบเช่นเดียวกันเนาะมันก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี้ยหายากกว่าชาวบ้านเขาแต่ในที่สุดพี่ก็หาตัวนี้มาจนเจอแล้วนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดเนาะอาจจะเป็นแบบรุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงพี่เนี่ยสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าของที่เอามาแจกเนี่ยเป็นของแท้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์แน่นอนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะถ้าน้องๆเนี่ยคนไหนเนี่ยอยากไปหาซื้อเองนะคะก็อยากให้เช็คร้านดูดีๆมันเป็นของแท้หรือเปล่าบางที่เนี่ยขายถูกมากร้อยสองร้อยเองมีมากสุดไม่เกินสามร้อยหรอกอยากจะบอกว่าอันนั้นน่ะที่น้องเห็นน่ะเป็นงานจีนค่ะคำว่างานจีนก็คือของก๊อปนั่นเองค่ะหน้าตามันจะค่อนข้างเหยเกนะคะรายละเอียดมันจะลงมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะของแท้แน่นอนว่ามันต้องแพงกว่าแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ เอาล่ะมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็คงแบบอยากรู้แล้วล่ะว่ากติกาของการทำครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะง่ายๆเลยฟังดีๆพี่จะบอกคำถามที่ยากที่สุดให้น้องๆทุกคนมาตอบ เพราะอะไรถึงชอบช่อง Mouth Min ค่ะ น้องๆเนี่ยมาเม้นบอกกันได้นะคะซึ่งในเม้นนั้นน่ะ ต้องเขียนชื่อเล่นเลข ยู ไอ ดี ในเกม แล้วก็ชื่อ Facebook ด้วยค่ะ Facebook คือสำคัญที่สุดนะคะเป็นเพราะว่าถ้าหากน้องได้รางวัลเป็นสามตัวนี้เมื่อไหร่แล้วเราก็พี่จะต้องสอบถามเรื่องที่อยู่เพื่อเป็นการจัดส่งของรางวัลให้กับน้องๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่ขอให้เป็นผู้ติดตามของพี่จริงๆแล้วก็เป็นผู้ติดตามที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะคือมีประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศลาวเนี่ยเขาเข้ามาดูคลิปพี่เหมือนกันแต่พี่อ่ะกลัวว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการขนส่งในอนาคตหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันมาระบาดอีกรอบนึงนะคะก็กลัวว่ามันจะยุ่งยากเนาะแล้วคนไหนเนี่ยที่บอกว่าเออผมไม่เคยดูเรื่อง
Okay.
My Hero มาก่อนเลยเนี่ยก็สามารถมาเม้นบอกได้นะคะว่าอยากได้แค่เพชรพี่จะได้ส่งเจ้าสามตัวนี้ให้กับผู้ติดตามที่เขาชอบเรื่อง My Hero Academia จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบงงแงนะคะมันจะต้องมีคนที่ไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะมันถึงเรียกได้ว่าผู้โชคดีไงคะ สามคนสำหรับ My Hero และสามคนสำหรับรางวัลแจกเพชรห้าร้อยเพชรค่ะ ง่ายๆนะคะอย่างที่บอก ทำไมถึงชอบช่อง Mouth Min พิมพ์เสร็จปุ๊บในคอมเมนต์นั้นนะคะเขียนชื่อเล่น เลข ยู ไอ ดี ในเกม แล้วก็ชื่อ Facebook พี่จะทำการปิดคอมเมนต์วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือวันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงเนี้ยค่ะ เวลาเที่ยงนาฬิกานะคะ ก็คือเที่ยงปุ๊บตัดปั๊บเลย ซึ่งคอมเมนต์ไหนที่โดนใจตลกหรือแหวกแนวเนี่ย ก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าเนาะ อาจจะพิมพ์มาสั้นๆก็ได้นะคะ แบบว่าจับใจได้ใจความแต่แบบ โอ้ยปักอกอะไรอย่างนี้ แต่ไม่เอานะ พวกที่บอกว่าพี่ครับผมขอเหอะบ้านผมจน พี่ครับผมขอเหอะ ถ้าไม่ได้ผมจะเลิกติดตามพี่ โอ้โห แบบนั้นมันก็เสียใจไปสักนิดนึงเนาะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าพี่มินน่ะจะเข้าข้างตัวเองหรือลำเอียงหรือเปล่า พี่อยากจะบอกว่า ลำเอียงแน่ค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น พี่มินน่ะจะให้ทีมงานเขามาดูนะคะ มาเป็นคนคัดคอมเมนต์ให้ อย่าลืมนะคะ เที่ยงตรงของวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะปิดคอมเมนต์นะคะ ซึ่งพี่เนี่ยเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์แล้วก็อ่านคอมเมนต์ของน้องๆนะคะมันอาจจะทำให้พี่อ่ะรู้ว่าเออคนนี้มาดูบ่อย คนนี้มาเม้นบ่อย คนนี้มาได้เม้นแรกบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ พี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ให้ทีมงานไปดูก่อนละกันเนาะ ซึ่งพี่อ่ะจะประกาศรางวัลภายในอาทิตย์หน้านะคะ คือไม่เกินปีใหม่แน่นอน ซึ่งพี่อาจจะไปประกาศที่ Facebook Fanpage ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามเพจของช่อง Mouth Min ด้วยละกันค่ะ แล้วพี่จะประกาศเป็นทางการใน YouTube อีกทีนึงเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ปลายปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ถ้าหากมีตรงไหนอยากให้พี่มินช่วยปรับปรุงในด้านอะไรก็สามารถเม้นบอกกันได้นะคะ ไม่ว่าเสียงพี่มินอะดังไป เสียงเอฟเฟกต์เบาไป อยากให้พี่มินทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถมาเม้นบอกกันได้นะคะ อ่า พี่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าพี่มินใช้ iPad เนาะ หน้าจอมันก็เลยจะแปลกๆนิดนึง ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ คงต้องรอให้พี่มีงบมากพอที่จะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่หรือว่าซื้อคอมใหม่ไปเลย ซึ่งก่อนจะจบคลิปนี้ไปเนี่ย มันก็เป็นวันคริสต์มาสพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนเนี่ย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ รักใครชอบใครก็ขอให้สมหวังนะคะ มีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะ เป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดมันกลับมาระบาดอีกแล้วเนาะ ไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เย้ รู้ไหมว่าพี่อัดนานมาก <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่